ครับลำดับต่อไปนะฮะก็จะเป็นการประกอบนะฮะเจ้า ขาตั้งนะครับเข้ากับตัวจอด้วยกันนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะฮะก็จะมีนี่เลยฮะไขควงฮะแล้วก็น็อตที่มากับชุดที่มากับทาง LG ให้มานะครับก็มีสองตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มีฝาครอบหลังก็คืออันนี้นะฮะ อ่าก็เดี๋ยวจะเริ่มประกอบนะครับตามคู่มือเนี่ยบอกว่าให้คว่ำหน้าจอลงนะครับลักษณะนี้นะฮะผมคว่ำลงไปละจากนั้นนะครับก็ให้เอาขาตั้งเนี่ยนะครับประกบลงไปที่ช่องนะครับ นี่นะฮะลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะฮะก็ เอานี่เลยครับน็อตนะฮะ ใส่ลงไปเลยครับตรงๆนะฮะ หนึ่งตัวนะครับ สองตัว จากนั้นก็ไขเลยครับ นี่นะฮะ ไขเข้าไปครับ เป็นการ ไขโดยหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะอันนี้ ไขแล้วครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ไขแน่นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะดูว่าการที่จะทำให้จอมัน ก้มหรือเงยนะครับมันสามารถทำได้สะดวกหรือไม่ อ่า เรียบร้อยครับ จากนั้นนะฮะคู่มือก็บอกมาว่า ให้ทำการติดตั้ง ขาหรือฐานของเขานะครับก็คือเจ้าชิ้นนี้นะฮะ โอเคก็ขยับไปหน่อย ก็ นี่ครับยกขึ้นมาเลยครับก็ ประกบเข้าไปครับ จะมีข้อต่อ ที่เป็นขานะครับเอามาเกี่ยวเอาไว้นะฮะแล้วเราก็หมุนด้านล่างได้เลยนะครับ อันนี้ จะจะจับไม่ค่อยสะดวกนะครับ คือ โอเค ไม่ค่อยถนัดนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่อันนี้เข้าไปเลย อ่าได้แล้วครับเรียบร้อยก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็หมุนเข้าไปครับ อ่า ปึ๊บหมุน ก็บิดให้จนรู้สึกว่ามันแน่นแล้วนะครับแต่ว่าอย่าบิดแรงมากครับรู้สึกโลหะตรงนี้จะไม่ทนต่อการแรงบิดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมันอาจจะงอก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการตั้งขึ้นมาครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยครับขาตั้งจอ ก็สามารถปรับเงยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับให้มันโค้งลงนะครับนี่ ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ฝาครอบหลัง นี่ครับ ก็ตามคู่มือแล้วก็บอกว่าประกบลงไปได้เลย นะฮะ เอ๊ะผมใส่ผิดด้าน ครับ อ่า ครอบลงไปเรียบร้อยครับนี่ฝาครอบหลังปิด ก็จะเหลือเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อนะครับ เป็นในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในคลิปหน้านะครับ